แก้มลุงจ้อนนี่แทบจะขึ้นมาบังตาแล้วเนี่ย
คือชวนลดน้ำหนักนะ
เดี๋ยวจะลองมาลดน้ำหนักดูตั้งใจ
เบคอน
ไม่ผิดหวังหมูนุ่ม
หวานนิดๆหนึ่งชิ้น
ลุงจ้อนลุงม่อนลดน้ำหนัก1เดือนเจอกัน
วันนี้ขึ้นสัปดาห์ใหม่แล้วครับ แล้วก็วันนี้เป็น cheat day ด้วย จะชั่งน้ำหนักไหม เท่าเมื่อวานเลย 87.95
เลขที่ออกครับ 79.90 กิโลกรัม เป็นการต่ำกว่า 80 กิโลกรัมครั้งแรกในรอบ 3 ปี 4 ปีเลยครับเนี่ย เรามาถึงวันที่ 15 ของการลดน้ำหนักแล้วนะครับ เป็นการเริ่มต้น EP 3 ด้วยก็คือการเข้าสู่สัปดาห์ที่ 3 วันนี้ตื่นเช้ามาชั่งน้ำหนักได้ตัวเลขที่มหัศจรรย์มากคือ 79.90 กิโลกรัมเขาเรียกว่าลงมาค่อนข้างเยอะเลยแหละ ใช้เวลาทั้งหมดประมาณ 14-15 วันตอนนี้นะครับ
เรียบร้อยแพนเค้กเบคอนสแลบ วันนี้ไม่ fast กินทุกอย่างที่อยากกิน เดินมาในครัวเจอลูกชิ้นปิ้ง เสร็จโจร อร่อยมาก
ของน้ำเต้าหู้ก็ยังเป็นไอ้ยี่ห้อนี้อยู่ อันนี้เป็นรส sweet potato ยังไม่เคยชิมเหมือนกัน ขนมปังธัญพืชแต้มแยมนิดนึง
มื้อเที่ยงก็เป็นชาบู อันนี้มีขนมเป็นถั่วแดงต้มกับข้าวแบบจีน
สำหรับอาหารมื้อหลักของลุงจ้อนวันนี้ก็จะเป็นแหนมเนืองนะครับ ไปซื้อมาจากตลาดเป็นชุดเลยของ VT แหนมเนือง ทานแหนมเนืองที่บ้านมันดีอย่างหนึ่งเพราะมันต้องใช้มือแหละ ถ้าไปทานที่ร้านบางทีเราก็เกรงใจเขาเนาะ
บ่าย 4 โมงสอนหลานเล่นเซิร์ฟ เก่งละ ยากมากเลย เฮ้ยมันย้อยมากเลยเนี่ย เล่นของลุง เล่น surfskate เนี่ยแป๊บเดียวนะเหงื่อท่วมเลยนะใช้พลังงานเยอะกว่าเดินเฉยๆเยอะเลยเราเลิกเล่นแล้วนะฝนตกหนักมากเลย
วันนี้เป็นวันเบาๆใช่ไหมลุงจ้อนตั้งใจว่าจะออกกำลังกายหลายๆอย่างปนๆกันให้ได้สักประมาณเกิน1ชั่วโมงขึ้นไปลองดูนะว่าจะทำได้หรือเปล่า เรียบร้อยครับวันนี้ก็ได้1ชั่วโมง6นาทีนะออกกำลังกายเบาๆหลายๆอย่างรวมกัน
เป็น cheat day อย่างแท้จริงกินทุกอย่างตอนนี้คือเลิกกินละจบ กลับมาเริ่ม fast ละ วันจันทร์เช้า นอนไป8ชั่วโมง 87.6 โกนหนวดช่วยด้วยกลัวมันขึ้นเยอะ
79.80 กิโลกรัม ลดลงไปจากเมื่อวานนิดนึงนะครับ ซึ่งเมื่อวานน่ะลุงจ้อนควรจะ cheating day ใช่ไหมควรจะเป็นวันที่ไม่เคร่งครัดกับการกินอาหาร แต่ว่าลุงจ้อนตื่นเต้นกับน้ำหนักตัวที่ลดลง ก็เลยไม่ยอม cheating และดันเคร่งครัดหนักกว่าเดิมอีก 21 ชั่วโมง 40 นาทีที่ fasting ไป ที่มันทรมานคือมันทรมานตอนนอน มันนอนหิวอะตอนก่อนนอนนะเราก็นอนฝันถึงอาหารตลอดเลยว่าอยากกินอะไรอะไรเงี้ย แต่ลุงจ้อนคิดว่าอันเนี้ยมันจะตึงเกินไปละ เดี๋ยวเราจะกลับไป fasting ที่ 18 ชั่วโมงเหมือนเดิมดีกว่ากำลังดี
กลับมาดื่มกาแฟ เป็นอาหารเช้าเหมือนเดิม ผมมาเดินเล่น พาหมามานั่งหาตัวเงินตัวทองครับให้มันดมหาดู เที่ยงครึ่งแล้วยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยหิว ฟาสมาตั้งแต่ก่อน 2 ทุ่มเมื่อวานนี้
ตอนนี้ออก fasting ได้ละ ลุงจ้อนก็เริ่มด้วยน้ำเต้าหู้เหมือนเดิมครับ เป็นแหล่งโปรตีน
ตอนนี้บ่ายโมงเพิ่งจะได้กินข้าวเที่ยงเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อสับสีฟ้าสั่งมา
สั่นไปหมด พอพี่ยาแปะเท่านั้นแหละหายเลย
สักหน่อยสักหน่อย
นี่เชฟแคร์ไก่ติก้ามาซาล่ากับข้าวหุงขมิ้น ไข่พะโล้ยางมะตูมหมูดำคุโรบุตะนะครับ พอจัดใส่จานแล้วก็สวยงามน่ารับประทานเลยครับ อร่อยนะครับ ใช้ได้ครับ เป็นทางเลือกของคนที่คิดถึงอาหารอินเดียนะ
5 โมงเย็นก็ลงมาเดินเล่นข้างล่างเหมือนเดิมครับเล่นเซิร์ฟสเก็ตนิดหน่อย แล้วก็เดิน
อาหารว่างยามบ่ายและคาดว่าจะเป็นมื้อสุดท้ายของวันนี้ก็คือคลับแซนด์วิช คลับแซนด์วิชสักครึ่งชิ้นนะอยู่ท้องแน่คืนนี้
ตอนนี้ทุ่มหนึ่งครับ เดี๋ยวจะทำอาหารเย็นให้ลูกกินครับ เป็นข้าวไข่ขยี้
It's very good.
อร่อยไหม ข้าวเย็นเป็นหมูแดงจากสีฟ้าสั่งมาตั้งแต่กลางวัน
วันนี้ลุงจ้อนไม่ได้เล่นเซิร์ฟสเก็ตนะครับ เพราะว่าอยากจะพักกล้ามเนื้อต้นขานิดนึง มันเริ่มเมื่อยๆแล้ว ก็เลยคิดว่า มาเดินยาวๆดีกว่า เดินเรียบร้อย 1 ชั่วโมง 23 นาที
วันนี้ก็ทานข้าวเย็นเสร็จตอน 2 ทุ่มนะครับ ก็ดึกหน่อย พรุ่งนี้จะรีบชั่งน้ำหนักตอนเช้า แล้วก็คาดว่ามันจะลงอีก 2 ขีดดูจากสถิติที่ผ่านมา 57.35 ลงใช่ไหม น้ำหนักลงตามแผนเลย เมื่อคืนนี้กะไว้ว่า 2 ขีดลงมา 2.5 ขีด
79.60 กิโลกรัม ลดลงมาจากเมื่อวาน 2 ขีดนะครับ น้ำหนักลุงจ้อนก็ค่อยๆลงมาทีละนิดทีละหน่อย รู้สึกดีมากเลยครับ คือลุงจ้อนกลับไปทานอาหารค่อนข้างเยอะขึ้น โดยการที่ทานอาหารให้อยู่ระหว่างเที่ยงถึง6โมงเย็นเหมือนเดิม มันทำให้ตอนกลางคืนน่ะเราอยู่ได้สบายๆ ไม่หิวมาก
ตามสูตรครับ กาแฟตอนเช้าเหมือนเดิม เมื่อวานเพื่อนเอามาให้ต้องดูดิข้างในเป็นอะไร เฮ้ยโห เบเกอรี่ อยากกินนะแต่ยังกินไม่ได้ ยัง fast ไม่ครบเวลา เก็บไว้ก่อน
ได้เวลาออก fasting แล้ว งดอาหารมาได้หมดประมาณ 19 ชั่วโมงแล้วครับ พอเราดื่มน้ำเต้าหู้นะ เราก็อิ่มเลย แล้วอีกสักพักหนึ่งเราค่อยทานอาหารมื้อหลัก ชื่นใจ
วันนี้สั่งอาหารจากข้างนอกมาทานครับ เป็นข้าวหน้าปลาไหล หวานไปนิดนึง แต่ก็โอเค อร่อยก็ได้ จริงๆมันเยอะมากเนี่ย กินไปได้ประมาณ2 ใน 3รู้สึกอิ่มนะ
มื้อหลักของวันนี้นะครับ ลุงจ้อนก็ไปได้เนื้อวัวสไลด์ปรุงรสข้าวหน้าเนื้อญี่ปุ่นมา จากแมคโครนี่แหละ สั่งซื้อใน Shopee ก็ได้นะครับ หรือจะไปซื้อที่แมคโครเลยก็ได้ เนื้อหมักซอสสไตล์ญี่ปุ่น เน้นเนื้อนะ ข้าวน้อยๆ เนื้อเยอะๆ รสชาติดีครับใช้ได้ อุ้ย ข้าวหล่น <laughs>
เล่นแป๊บเดียวได้เรื่องเลยเหงื่อออก
ลุงจ้อนกับลุงม่อนนะมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งที่เป็นจุดแรงบันดาลใจให้ทำ IF หรือ Intermittent Fasting เลยครับเพื่อนคนนี้เขาเคยตัวใหญ่มาก แล้วเขาก็ลดลงมาตอนนี้เหลือตัวเล็กมาก ตอนนี้เข้าใจว่าใส่เสื้อไซส์ M แล้วนะ จากเคยใส่ XL หรือ XXL อะไรสักอย่างนี่แหละก็เป็นหมออยู่ที่จังหวัดอุดรธานี ชื่อหมอ F เดี๋ยวลุงจ้อนจะลองโทรไปคุยกับหมอ F ดูนะครับสวัสดีครับหมอ F ครับ เป็นไงบ้าง
ครับลุงจ้อน
หมอ F ไปทำอะไรมาทำไมหน้าตาผอมเพรียวขนาดนี้ไม่เจอกันนาน
ก็คุมอาหารนะ เพื่อที่จะลดน้ำหนักสุขภาพจะได้ดี
อ๋อ แต่ก่อนหมอเอฟหนักเท่าไหร่ครับแล้วตอนนี้หนักเท่าไหร่แล้วครับ
93 กิโลนะ ตอนนี้เหลือ
<laughs>
76 กิโล
คือตอนนี้ลุงจ้อนลุงม่อนน่ะลองลดน้ำหนักกันโดยใช้วิธี IF ของลุงม่อนเขาก็ IF ไปของลุงจ้อนเนี่ย IF แล้วก็คุมอาหารด้วยปรากฏว่าน้ำหนักมันเริ่มตันๆแล้ว
ก็อธิบายนะครับ ก็คือการลดน้ำหนักเนี่ย ก็คือเราต้องปรับร่างกายไปใช้ไขมันที่พุงเราให้มากที่สุด
อืม
แล้วธรรมชาติร่างกายเราต้องใช้กลูโคสก่อน ถ้ากลูโคสหมดถึงจะหันไปใช้ไขมันได้ดังนั้นเราต้องกินกลูโคสให้น้อยที่สุดหรือไม่กินเลยดีที่สุด
ครับ
ก็คือเราก็ต้องงดอาหารพวกที่มีน้ำตาล พวกที่มีแป้ง ขนมของหวานน้ำหวานงดเลย ถ้าเรายังไม่หยุดกินน้ำตาล ร่างกายก็ไม่หันไปใช้ไขมันสักที
มันอร่อยนะหมอเอฟ
นี่คือจุดอ่อนแต่จริงๆเนี่ยแนวโน้มก็ดีลดมาเรื่อยๆแต่มันจุดหนึ่งมันก็จะหยุดเพราะว่าเรายังกินน้ำตาลเยอะเกินไป ก็เลยแนะนำให้งดเพิ่มให้
อ๋อ
strict เพิ่มเพื่อที่จะให้ไปต่อก็คืองดเยลลี่ของหวานข้าวพวกนี้แป้งน้ำซึ่งก๋วยเตี๋ยวก็แป้งทำจากแป้งนะ
อ๋องี้หมายความว่าให้ลุงจ้อนลองงดพวกแป้งงดน้ำตาลลองงดดู
แล้ว ใช่
ถ้าหากว่าอย่างของลุงม่อนน่ะลุงม่อนเขาอยู่เป็นครอบครัวใหญ่ไงกินกับลูกกับหลานกับคุณปู่คุณย่าอะไรเงี้ยเขาใช้วิธีการกินอาหารตามปกติแต่ว่ามีการ fasting แบบ16ชั่วโมงเงี้ยช่วยได้ไหม
Fasting อ่ะก็เป็นตัวช่วยแต่ไม่ใช่ตัวหลักนะครับ เพราะว่าตัวหลักเนี่ยต้องงดแป้งน้ำตาลอยู่ดีถึงเราจะกินแค่วันละมื้อต่อวัน
อ๋อ
ถ้าไม่งดแป้งหรือน้ำตาล ก็จะน้ำหนักไม่ลงอยู่ดี เพราะเรายังกินน้ำตาลเข้าไปเพิ่ม ร่างกายก็เลยหยุดใช้ไขมันทุกครั้งที่เรากินน้ำตาล ร่างกายจะเริ่มใช้ไขมันได้หลังเรากลืนคำสุดท้ายไปแล้ว 12 ชั่วโมง
เยี่ยมเลยเดี๋ยวจะลองไปปรับการทานอาหารให้น้ำตาลน้อยลง
ไม่รู้เดี๋ยวสักอาทิตย์หนึ่งปีที่โสด3ใช่ไหมเราจะมาดูผลกันว่าได้ไปต่ออีกหรือเปล่าแล้วเราค่อยมาคุยกันใหม่
อ่า โอเคขอบคุณมากครับหมอเอฟ
ครับสวัสดีครับ
ลุงม่อนผมคุยกับหมอเอฟมาแล้วแต่หมอเอฟบอกว่าให้เราสองคนไปงดแป้งงดน้ำตาลโดยเด็ดขาดอะสิทำไงดี
ได้ยังไง
หมอเอฟบอกว่าถ้าเราไม่ยอมงดแป้งงดน้ำตาลไม่ยอมงดสปาเกตตี้ไม่ยอมงดข้าวไม่ยอมงดน้ำเต้าหู้เยลลี่เลยที่ผมชอบกินเงี้ยหมอเอฟบอกว่าลดยากถ้าจะให้ลดเร็วลดดีนะให้งดแป้งงดน้ำตาลไปเลยไปกินพวกโปรตีนเยอะๆผมก็เลยมาส่งข่าวลุงม่อนนี่แหละ
เนี่ยเกาจะแตก เกาจะลองเซตดูว่าแป้งน้อยลงก็อ่ะมันคงต้องค่อยๆเริ่มแบบมันแหมก็ผมก็เริ่มไปแบบลดข้าวลงครึ่งนึงแล้วนะ
จะไหวไหมเนี่ย
เดี๋ยวลองดูไม่สัญญาแต่จะลองจะไปบอกหมอนะเดี๋ยวหมอ
หมออยู่อุดรอยู่ไกลมาไล่เตะเราไม่ได้หรอกเดี๋ยวเรามั่วๆเอา
ให้กินโปรตีนไม่ให้กินแป้ง เดี๋ยวจะลองก่อนมื้อนี้ก็น่าจะเป็นสเต็กที่เหลืออยู่กับสลัด โอเค ครบแล้ว มีสเต็ก แล้วก็สลัดผักมีมะกอกดำ แล้วก็บลูชีส อร่อยมากๆ
ลุงจ้อนเริ่มรู้สึกว่าตัดแป้งตัดน้ำตาลแต่ตัดคงไม่ได้หรอกเอางี้ลดลงเลยลดลงแบบเยอะๆเลยไข่ต้ม2ฟอง เพื่อโปรตีนนะเป็นโปรตีนง่ายๆไข่ขาวมีโปรตีนส่วนในไข่แดงมีสารอาหารที่มีประโยชน์หลายอย่าง เราก็ ไม่ต้องทิ้งครับกินไป วันนี้ลุงจ้อนเดินไปชั่วโมงนิดๆนะชั่วโมง7นาที
ตามที่คุณหมอแนะนำก็คือไม่ได้กินคาร์บเลยกินแต่เนื้อโปรตีนแล้วก็ผักเดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากคุณหมอแนะนำแล้วเราจะลดได้มากแค่ไหน
17.05 ไปอีกนิดจะได้ 86
79.40 กิโลกรัมครับลดลงมานิดนึงครับ โอเคครับเช้าวันนี้น้ำหนักมันลงมานิดนึงนะครับประมาณ200กรัมวันนี้ให้ลุงจ้อนลองตัดแป้งตัดน้ำตาลออกจากอาหารให้ได้มากที่สุด
เดี๋ยวนี้จะออกไปซื้อของซูเปอร์มาร์เก็ตคงจะต้องหาพวกโปรตีนตามที่หมอแนะนำครับ ซื้อปลาดีกว่า
วันนี้เน้นโปรตีนไม่เน้นแป้งนะ งดแป้งนะครับงดแป้งงดน้ำตาลคอหมูย่างเนื้อนุ่มๆนะครับเนื้อน่องลายลวกจิ้มครับเนื้อน่องลายลวกจิ้ม อร่อย <laughs> อร่อย คอหมูย่างอร่อยมากเลยอ่ะแต่ปกติเรากินกับข้าวเหนียวไงช่วงลดน้ำหนักเราลองกินเปล่าๆดู
โอเคเที่ยงนี้ก็จะเป็นซี่โครงหมูอบถั่วลันเตาแอบกินข้าวหน่อยนึง ดูเหงื่อครับดูเหงื่อครับ อย่างเยอะ
โอเคครับมื้อสุดท้ายวันนี้ทานเลทนิดหน่อยนะครับ 6:45 เพราะว่ามัวแต่ไปถ่ายทำคลิปกันก็เลยกลับมาช้าไปหน่อยมื้อสุดท้ายก็วันนี้เน้นเป็นโปรตีนเหมือนเดิมครับเพราะว่าตามที่สัญญากับหมอ F ไว้ว่าจะลดแป้งลดน้ำตาลนะเนี่ยก็คือเอาอกไก่พริกไทยดำมาที่พร้อมทานที่เขาขายในเซเว่นอีเลฟเว่นนะมาหมักต่อนิดนึงแล้วก็ทอด แล้วลุงจ้อนก็ตะบะแตกเผลอกิน เกี๊ยวหมูไปชิ้นเดียวแต่ชิ้นเดียวนะชิ้นเดียวน่าจะโอเคอยู่
ได้เนื้อปลามาเดี๋ยวจะ ลวกแล้วก็ราดซีอิ๊ว ปลากระพงลวกราดซีอิ๊ว แล้วก็ข้าวกระจึ๋งหนึ่ง อร่อย อร่อย
เดินเสร็จแล้วครับ 1 ชั่วโมง 5 นาที ได้ไปประมาณ 4 กิโลกับ 460 เมตรครับ
ทุกทีกินข้าว1ถ้วยเต็มวันนี้ก็จะเหลือครึ่งถ้วยกิน2มื้อครับกินโปรตีนเยอะหน่อยน่าจะโอเคขอให้ลงต่ำกว่า87เอาวะ เห็นเลข86แล้ว 86.8 เฮ้ยดีใจนะเนี่ยลงมาต่ำกว่า87ได้อีกรอบหนึ่ง
น้ำหนักเช้าวันนี้ชั่งได้ 79.10 กิโลกรัมครับ ลดลงเรื่อยๆอย่างนี้โอเค โอเค
เช้านี้ก็ดื่มกาแฟครับแต่ว่ามีของใหม่มาให้ลอง ก็โอเคนะฮะแต่ว่าสู้โตเกียวบรูไม่ได้อันนั้นอร่อยกว่า วันนี้ประชุมนานครับมีทั้งรอบเช้ารอบบ่ายก็เดี๋ยวอาจจะต้องปิดกล้องแล้วลุกขึ้นมาก็เรียกยืดเส้นยืดสายบ้าง มาแล้วครับอาหารเที่ยงวันนี้แบ่งกับลูกกับเมียทำสเต็กเดี๋ยวกินกับสลัด สเต็ก สลัด
บ่ายโมงแล้วครับ ได้เวลาออก fasting แล้วครับ อาหารมื้อแรกของการออก fasting ของลุงจ้อนก็คือไข่ต้ม 2 ฟองนะครับ แล้วก็ลุงจ้อนก็ไปปรุงน้ำยำสไตล์คล้ายๆกับน้ำยำขนมจีนนะเนาะ มีผักสลัดจานเล็กๆ ลองชิมดูนะ อร่อย พอมีน้ำยำเจอนิดๆอร่อยใช้ได้ วันนี้ของว่างยามบ่ายลุงจ้อนเป็นเนสกาแฟอเมริกาโน่ไม่ได้ดื่มกาแฟมาทั้งหมด 15-16 วันแล้วครับ อเมริกาโน่เย็นใช้ได้ครับ
ก็ถ้าปกติขนมปังไม่ควรจะแผ่นเดียวหรอกมันควรจะกินเป็นคู่เป็นแซนด์วิชใช่ป่ะวันนี้เราก็เปลี่ยนมาเป็น open sandwich ก็คือกินขนมปังแล้วก็กินพาสตรามี่โดยไม่ใส่อย่างอื่น ลองลดแป้งดูเหลือแผ่นเดียวดู อีกอย่างก็คือเคี้ยวช้าๆเคี้ยวนานๆอยากให้มันกินน้อยลงเนี่ยก็คือใช้จานที่เล็กลงอาหารเราจะดูใหญ่ขึ้นกินน้อยเอง
คือลุงจ้อนพยายามจะลดเนื้อวัวเนื้อหมูลงนิดนึง เดี๋ยวมื้อนี้เราไปหา ปลาเผาดีกว่า ปลาเผา ร้านอาหารอีสานในปั๊มมีแน่ๆเลย ถึงแล้วร้านอีสานใกล้ๆบ้าน นี่เลย ปลานิลปลาทับทิมเผาเกลือ โอเค เอาวันนี้แหละ เรียบร้อยครับ อาหารมื้อหลักของวันนี้จะเป็นปลานิลเผา1ตัว ปลานิลเผาตัวใหญ่มากอ่ะ เนื้อขาวๆดูน่ากินเลยครับ เหยาะน้ำจิ้มนิดนึง โอ้โห นี่คำนี้ใหญ่มาก อร่อยแน่นอน
ตอนนี้ 1 ทุ่มกินข้าวเสร็จแล้วเดินออกกำลังกายนิดนึง โอเควันนี้เดิน20นาทีไม่ได้เดินหลายวัน ดูคลิปลุงจ้อนสอนเซิร์ฟก็เลยเรามาฝึกท่าให้ลุงจ้อนสอนหน่อย
เอาละครับ ตกเย็นได้เวลาออกกำลังกายนิดหน่อยครับ วันนี้ลุงจ้อนมีทั้งดัมเบล เชือกสำหรับกระโดดเชือก surfskate ครับ เล่นมัน 3 อย่างเลย วนๆไปเรื่อยๆ ก็ได้ไม่เบื่อ บ้านลุงจ้อนที่ไม่ได้กว้างมาก วิธีการออกกำลังกายเพื่อลดน้ำหนักก็คือ กลับตัวไปกลับตัวมาบ่อยๆ มาลองดูกัน นี่ฮะ วนไปวนมา วนไปวนมาเรื่อยๆ มันเหนื่อย ยิ่งกลับตัวบ่อยยิ่งได้ย่อบ่อย เนาะ กลับตัวบ่อยยิ่งได้ย่อบ่อยครับ ยิ่งย่อบ่อยเราก็ยิ่งได้แรงครับ
เห็นเลข 86 ครั้งแรกในรอบ 3 เดือนได้มั้ง พรุ่งนี้ต้องลุ้นว่าจะลดได้มากแค่ไหน โอเค Good night 86.2
เลขที่ออกวันนี้ครับ 78.70 กิโลกรัมครับ <laughs> ในที่สุดเราก็บอกลาน้ำหนัก 80 กิโลมาแล้วครับ เป็นครั้งแรกในรอบ 4-5 ปีเลยนะ ลุงจ้อนนี่ไม่เห็นเลข 78 มาจำความไม่ได้เลยแหละ ไข่ลวก อาหารยามเช้า ไข่ลวกเหยาะแม็กกี้พริกไทย มีแม็กกี้มีพริกไทยมันก็ ชูรสอร่อยครับ
เช้านี้ประชุมเสร็จแล้วก่อนเที่ยงหน่อยนึงก็ ลงมา modify เรียบร้อยละ เปลี่ยนล้อให้ใหญ่ขึ้นหน่อยนึง จะได้เล่นมันๆ เนี่ย น้องติ๊บไอซ์เดียส่งไอติมใหม่มาให้ลองอ่ะ เป็นรสชานมไข่มุก มีหลายรสด้วย อันนี้ Dirty Choc Latte โอ้เห็นแล้วอยากกินอ่ะ วันนี้อาหารเที่ยงเป็นหมูสะเต๊ะ
ไก่ไหม
มี
พี่ก่อนพี่ยังเห็นสูตรหมูยอเลยนี่
เขาเรียกไก่ยอ
อาหารมื้อหลักของลุงจ้อนวันนี้ก็จะมีผักสดนะครับ ซี่โครงหมูย่าง เนี่ยอร่อยแน่ๆ อาหารอีสานของเรา
วันนี้มีของมาลองเป็นน้ำมะพร้าวผสมกาแฟหน่อยหนึ่งเอาซะหน่อยให้ชื่นใจ ประเด็นคืออยากลองด้วยแหละว่ามันเป็นยังไงกลิ่นก็ยังเป็นมะพร้าวผสมกาแฟ แปลกดี ไม่กินซ้ำอ่ะหมดแก้วนี้แล้วโอเคแต่ว่าไม่กินซ้ำ
บ่ายๆนะครับลุงจ้อนก็จะลองกินกาแฟดำวันนี้ลองเป็น UCC โตเกียวคัปป้าครับผม ดื่มง่ายครับรสมันจะเบาๆบางๆหอมๆ
ตกเย็นลงมาเล่นเซิร์ฟสเก็ตกับ หลานกับเมียครับ เดี๋ยวย่อ เมเปิลเกือบชนแล้วไหม
อาหารเย็นวันนี้ของลุงจ้อนเป็นไก่ทอดขมิ้น1ชิ้นครับ จริงๆก็ยังไม่ค่อยหิวนะ โปรตีนล้วนๆจากเนื้อไก่
อาหารเย็นอันนี้น่าจะเป็นของลูก
เสร็จภารกิจไอ้ยาแล้ว
ไอ้ย่าเดี๋ยวขโมยกินสักอันสองอันก่อน เดี๋ยวคงกินสลัดซ้ำๆซากๆอ่ะใส่บลูชีสแล้วก็น้ำบาลซามิก คลุกแล้ว น่ากินกว่าเดิมหน่อยนึง
นะครับวันนี้ก็ทานข้าวเย็นเสร็จมาออกกำลังกายเอ็กซ์ไซส์สัก 30 นาทีครับลุงจ้อนก็ไถเซิร์ฟสเก็ตเหมือนเดิม วันนี้ตั้งใจว่าจะไถวนไปวนมาอย่างนี้แหละเพลินๆ แล้วก็วันนี้ได้ข่าวดีว่ายอด Subscriber เกิน 1,000 คนแล้วครับ สุดยอดเลย ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะครับ
เมื่อกี้ได้คุยกับลุงลุงทั้งลุงอันลุงเอกลุงจ้อนนะวันนี้มีเรื่องน่ายินดีก็คือ The Uncle Channel มีรายได้เข้ามาแล้วก้อนแรก 80 เซน ก็มีการฉลองกันเล็กน้อยทางซูมนะครับบอกข่าวซึ่งกันและกัน ช่อง The Uncle เราได้ตังค์แล้วนะครับก้อนแรกหลังจากเปิด monetization มา 2 วันเพิ่งได้ report มาวันแรก ทำเงินไปทั้งสิ้น 0.80 ดอลลาร์
หาร 4คนละ20 เซนต์นอ
เฮ้ย ต้อง
เราก็ยังคงต้องสู้ต่อไป เด้งขึ้นมาอีกครึ่งโล <laughs> แย่เว้ย 86.7 ขึ้นมาครึ่งโล ยังไม่รู้เลยว่ามาจากอะไร
78.30 กิโลกรัมครับ โอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย มาลงมาถึง 78 ต้นๆแล้วนะ ใช้ได้เลยเช้าวันนี้ท้องแบนครับ นอนค่อนข้างเยอะนอนไปประมาณ 9 ชั่วโมงได้
ตอนนี้เพิ่ง 9 โมงแต่ว่าคิดว่าจะเตรียมอาหารเที่ยงละทำไว้ก่อนเดี๋ยวพอเที่ยงกินได้เลย เนี่ยครับก็เอาหมู3ชั้นมาวางไปบนผักกาดขาวแล้วก็วางสลับชั้น เอามาเรียงเสร็จก็จะเป็นแบบนี้ น้ำซุป โอเคไหมเค็มได้อีกนิดนึง
ได้เวลาออก fasting แล้ว บ่ายโมงครึ่งแล้วครับ กระเพาะอาหารของเราไม่ได้รับอาหารมาทั้งหมด 17 ชั่วโมง 50 นาทีครับ สักนิดนึงนะ ขวดนึงเพิ่มวิตามินซีในร่างกายหน่อยครับ นานๆกินทีอย่าไปกินบ่อย อาหารมื้อหลักวันนี้ครับ ไข่ดาวเกรียมๆ2ฟอง แล้วก็หมูทอดกระเทียมพริกไทยจานหนึ่ง อันนี้เน้นกระเทียมเยอะๆให้มันหอมกระเทียมอร่อยใช้ได้เลยครับ
วันนี้ออกไปข้างนอกแป๊บนึงครับไปรับรูป painting ของพี่ป๊อต Modern Dog POD พอดครับรูปนี้ครับพ่อผม
อ๋อวิดีโอเหรอฮะ
วิดีโอครับ
อ๋อสวัสดีครับคุณพ่อขอบคุณมากนะครับที่อ๋อดีใจครับ
พ่อผมชอบมากครับก็เลย เออ
โอเคครับ มื้อเย็นวันนี้ก็ไม่ใช่โปรตีนแล้วนะ เพราะลุงจ้อนอยากทานผลไม้ก็เลยเลือกเป็นฝรั่งครับ แล้วก็มีโยเกิร์ตแบบ ไขมัน 0% อีกถ้วยหนึ่ง
มีปลาฮามาจิ ข้าวเย็นวันนี้เป็นซาชิมิ กับข้าวหน่อยหนึ่ง ขอกินขนมหน่อยนึง นี้ก็ง่วงมากแล้วครับ 4 ทุ่มพรุ่งนี้เป็น cheat day วันนี้ก็คือจบสัปดาห์ที่3นะน้ำหนักก็ลงมาจากสัปดาห์แรกพอสมควรแล้วล่ะสู้ไปอาทิตย์สุดท้ายอีก9วันแต่เดี๋ยวมาดูผลกันว่าเป็นไง
เราเริ่มทำ fasting นะครับ โดยการงดอาหาร 16 ชั่วโมง แล้วก็ทานอาหารให้อยู่ในช่วง 8 ชั่วโมง สัปดาห์ที่ 2 ลุงจ้อนเริ่มควบคุมประเภทของอาหารที่ทานลงมามากขึ้น สัปดาห์ที่ 3 หลังจากที่ปรึกษาหมอ F เขาแนะนำว่าให้เริ่มตัดแป้งตัดน้ำตาลออกไปเลย ผลก็ออกมาอย่างที่เห็นนี่แหละครับ ลองดูซิว่า EP หน้าจะเป็นยังไง น้ำหนักจะลงต่อไหม จะทานแต่โปรตีนทุกวันไหวหรือเปล่า IF จะเป็นยังไง fasting จะเป็นยังไงบ้าง EP หน้ามาติดตามกันนะครับ เอาใจช่วยลุงจ้อนลุงม่อนด้วยนะครับ ลดน้ำหนัก 30 วัน เจอกัน